ชีวิตมีขึ้นมีลง บทเรียนราคาแพงที่เจ้านายไม่มีทางเลือก เคยได้ยินคำว่าไม่พร้อมอย่าเลี้ยงไหมครับ ความพร้อมในที่นี้ไม่ใช่แค่ความพร้อมทางใจที่อยากได้น้องมานอนกอด แต่คือความพร้อมทางการเงินที่ต้องมั่นคงพอจะดูแลเขาไปตลอด สิบถึงสิบห้า ปี อนาคตไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้รวย พรุ่งนี้อาจหมดตัว ชีวิตคนเราพลิกผันได้เสมอ สัตว์เลี้ยงคือภาระผูกพันระยะยาว ค่าอาหาร ค่าหมอ ค่าวัคซีน ไม่ได้ลดลงตามรายได้ของเรา อย่าสร้างภาระเกินตัว การรับมาเลี้ยงเยอะเกินกำลังในวันที่รวย อาจกลายเป็นโศกนาฏกรรมหมู่ในวันที่ล้ม ก่อนจะรับสมาชิกใหม่เข้าบ้าน ถามตัวเองให้หนักๆ ถ้าพรุ่งนี้ตกงาน ถ้าพรุ่งนี้ธุรกิจเจ๊ง น้องจะอยู่ที่ไหน ถ้าคำตอบคือ ไม่รู้ อย่าเพิ่งรับเขามาเสี่ยงกับเราเลยครับ รักเขาต้องคิดเผื่อชีวิตเขาด้วย เพราะสำหรับสัตว์เลี้ยง เราคือที่พึ่งเดียวที่เขามี